สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดให้มันเย็น
กินข้าวสามัคคีเนาะ มื้อนี้พวกอ้ายมากินข้าวนำพี่น้อง เอื้อยกับอ้ายเนาะ เพิ่นพากันมากินข้าวนำ เพิ่นก็เลยฆ่าเป็ดสู่เพิ่นกินพี่น้อง เป็ดโตบักใหญ่ๆ หนึ่ง
เอาไปซื้อมาให้บ่ล่ะ
เมนูเลือดแปงเป็ด เป็ดโตบักใหญ่หนึ่ง เป็ดโต 3 โล มันขนาดเนาะ มันอ้วนแน่ มันเหนียบๆ อยู่ พักให้มันเย็นก่อนจั่งเอาเลือดใส่พี่น้อง คันเอาเลือดลงไปตอนนี้เลย ย้านเลือดมันสุก <laughs> อายทวนๆ แม่ครัว แม่ครัวโตอ้วน แซ่บแล้วแป้งนัวเบิด
หญ้านะ พอดีตักให้งัวนี่
นัว ใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยพี่น้อง มันจั่งครบเครื่อง
เขาเห็นจะคืองามแท้
มีลาบเป็ดพร้อมพี่น้อง เปิ้นลาบใส่บักถั่วนำมื้อนี้
ลาบ
เป็ดโตหนึ่งเฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้อง มันโตใหญ่แฮง โตหนึ่ง 3 โลเป็ดนะ
นี่เดือดได้ที่แล้วบัดนี้ อบเป็ดหอมๆ ใส่ผงกะหรี่เหลืองๆ หอมคักพี่น้อง เข้าเครื่องคักขนาดเลย หม้อกำลังฟด ทางนั้นก็นั่งถ่าอันสิเฮ็ดเลือดแปง แต่ว่านั่งถ่าอบเป็ดก่อนเนาะ ให้อบเป็ดสุกก่อนเพิ่นว่า <laughs> มันจั่งได้กินพร้อมกันพี่น้อง ย่อไปเทื่อละบาดมันสิบ่ทันเนาะ มันสิกินเบิดก่อน เมนูเลือดแปงเป็ด อบเป็ด ลาบเป็ดมื้อนี้ ทางนาเทเลือด ตอนเทก็บ่เอิ้นบอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ เลือดเป็ด กำถ่าเลือดเป็ดก้ามก่อนเนาะ จึงย่อไปกินพร้อมกัน แดงจึ่งขึ่งอยู่
ปะปะปะ แตงแตงแตง
เป็ดมันเบิ่งแหน่ มันโตใหญ่ มันเยือบๆ กินข้าวสามัคคีพี่น้อง มื้อนี้ครบหน้าครบตา เลือดแปงเป็ด อันนี้ก็อบเป็ด ลาบเป็ด อุ๊ย เป็นหยัง จะแม่นบ่คือหมูเนาะ
โอ้ย ชนเย็นห่อน
ตัวนี้ก็มาแบบนี้ตัว
มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน มื้อนี้มีเมนูเลือดแปงเป็ด อบเป็ดเนาะ แล้วก็ลาบเป็ด กินหลายคนแซ่บหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีแต่เอื้อยแต่น้องมากินข้าวนำเนาะ บรรยากาศอบอุ่นดี
เปิดออกมาแม่
คลิปเฮาก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย